สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้ำชา Channel นะคะ สวัสดียามเช้าทุกคนนะคะ วันนี้น้ำชาพามาเที่ยวทะเลบัวแดงนะคะ ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วเราก็ จะไปซื้อตั๋วกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามากันสองคนนะคะ ก็จะคนละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะนั่งได้สองคนนะ ถ้าห้าร้อยบาทก็จะนั่งได้หกคนขึ้นไปนะคะ ถ้าใครมาเป็นกรุ๊ปเป็นแก๊งก็เหมาเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้เรามาสองคนก็สามร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราไป ขึ้นเรือกันนะคะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะ เราก็อยู่ตรงท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือกันค่ะ ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะคะ
อืมใช้อันนี้ถ่ายเอา
วิว
ใช้โทรศัพท์
แสงแรกยามเช้านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะไปตรงโน้นนะคะ ก็จะเห็นเป็นบัวแดงเยอะๆนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ ตอนนี้เราก็มาถึง บัวแดงแล้วนะคะ อันนี้คือออกเต็มที่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ไหมออกเต็มที่แล้วเนาะ
ครับมันออกที่ครับมัน
อันนี้เขาจะหมด ประมาณเดือนไหนอะคะ
ก็ น่าจะ ถึงเดือน มีนาโน่น
มีนาเนาะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดอกก็จะหมดประมาณเดือนมีนานะคะ นี่นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา
แต่คนก็มาทั้งปี
ใช่ไหม
บัวนี้มันมันมีทั้งปีครับ
อ๋อ มีทั้งปี แต่ถ้าสวยก็คือช่วงนี้เนาะ
งานเยอะ
ธันวามกรากุมภาดอกจะเยอะนะคะ
ช่วง ช่วงมีนาไปนี่มันจะมีบัวหลวงด้วย
อ๋อ กว้างอยู่นะเนาะ อันนี้กี่ไร่อะคะทั้งหมดเนี้ย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยไร่ครับ
เป็นทะเลบัวแดงทั้งหมดเนาะ
ครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยไร่นะคะ จะเป็นทะเลบัวแดงทั้งหมดนะคะ อืม สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ มาได้เลยจ้ะ นี่นกอะไรอ่ะ สวยอ่ะ นี่ก็จะเป็น แหล่งของนกนะคะ จุดนี้จะเป็นแบบว่านกมาอาศัยอยู่เยอะที่สุดนะคะ นี่เห็นไหม นกอะไรอ่ะ สวยมากเลยดูสีมันอ่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงอีกจุดหนึ่งนะคะ ในบึงบัว อันนี้เป็นแบบบัวเยอะมากเลยอะ นี่ อันนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะคะ นกเยอะมาก ดูดิ ว้าว สวยมากเลยอะ อืม ดูนกสิ เต็มเลยอะ ว้าว นกเยอะมากเลยอะ ดูสิ นกอะไรอะ นู่นเต็มเลยอะ โอ้ย ตรงนี้นกเยอะจริงนะคะ ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ มีไข่หอยด้วยนะคะ
แต่ก่อนเยอะ
อืม อันนี้ก็ดอกเยอะอยู่นะคะ ก็จะขึ้นหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะ อืม บัวแดง นี่ นกเยอะ มองไปสุดลูกหูลูกตานะคะ จุดนี้ เป็นบัวแดงที่มองเห็นได้แบบว่าเยอะที่สุดนะคะ เราก็อยู่กันกลางบึงบัวแดงเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นบึงเลยนะคะ นี่นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามาเที่ยวกันที่ทะเลบัวแดงอุดรธานีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำชาทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ